เพลงแรกที่โด่งดังแบบทะลุฟ้าเลยคือเพลงอะไรพี่
ก็จดหมายฉบับสุดท้าย
นี่แหละเป็นฉบับสุดท้าย
ถึงล้านเป็นหลายล้านบ่ไอ้
ลั่นขึ้น
ล้านก๊อปปี้พี่น้อง
นะ
เสือร้องไห้ครับของแท้ตัวนี้
ตับนี่ต้องกินแบบนี้นะหวาน
ใส่ไม้คือพอเห็นโอ้ยโอ้ย
เอามาอย่าง
ไม่เดี๋ยวไม่อันนี้ไหม
เอา
ของหานี่สองเทปไปได้นี่พี่น้องท้องเสีย ไม่เสียอีกได้พี่น้อง โอ้ย กำตามสนองกูแล้ว หับกูก้อนห่วยลงแมงโลด
โอ้ย
กูบ่คิดว่ากูจะอยู่ในภาพนี้
นี่แหละเป็นฉบับสุดท้าย จะไม่ขอวุ่นวายตามสบายเถิดนงพงา ไม่มีอะไร มอบให้ในวันวิวาห์ขอให้โชคดีเถิดนาขออำลาเธอด้วยเสียงเพลง
ขึ้นมายังครับ
ขอเพิ่มครับเสียงบอด
สวัสดีครับอ้ายครับ
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
เสียงมันสูงป่ะครับ
สูง ลองบ่ฮอดสมัยก่อนได้อยู่แต่ทศทุกมือนี้เริ่มมีอายุ
พี่น้องครับเริ่มมีอายุแล้วบ่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้เพลงนี้ พี่น้องครับผมยังอยู่ในหัวใจเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมน่าจะอยู่ปริญญาตรีปีที่หนึ่ง
ไอ้ยะ
ปีหนึ่งครับไอ้
เรียนเร็วเลย
และผมเอาเพลงอ้ายนี่ไปร้องตามไปทำมาหากินเฮ็ดให้ผมได้มีมือนี้อีหลีนี่
โอ้ครับครับครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลาย
ครับเอามือนี่สิได้หาคิดถึงครับว่าอ้ายเฮาอยู่จังไหนมาจากไสแน่มีแฟนคลับติดต่อกันมาว่าอยากให้บักลา Eed Ponglang นี่ได้เชิญอ้ายมาบอกมาจาแน่
ได้ยินดีครับยินดี
ครับ หนึ่งขีดนะครับพี่น้องครับ
นี่ครับ
พี่เกษมเป็นคนจังหวัดใดครับ
บุรีรัมย์
โอ้เป็นคนอีสานใต้บ่นี่
แมน
มาลองเพลงได้ยังไงครับแรกๆเลย
แรกๆอะประกวดร้องเพลงคืออยากเป็นนักร้องนั่นแหละแต่ว่าไอ้ยังพ่อแม่เฮาเฮ็ดไห้เฮ็ดหน้านะ
ครับ
บัดนี้ก็บ่ฮู้สิไปฝากไสบ่ได้เป็นนักร้องง่ายคือซุมื้อนี้เด้สมัยก่อนน่ะ
หาตะเวนประกวดก่อน
แมนเพื่อที่ให้แมวมองครูบาอาจารย์เห็นแววเฮาเขาจะได้ติดต่อเฮาว่าสั้นๆความตั้งใจนะ
กวาดบ้านทุกเวทีเลยป่ะครับ
บ่ได้ชนะหรอกส่วนมากจะได้รางวัลชมเชย ได้ที่หนึ่งเท่าเดียวในชีวิต
รายการประกวดอะไรป่ะครับตะกี้
มันจะเป็นทุกเสาร์อาทิตย์สมัยก่อนในรายการวิทยุนะเขาจะมีการประกวดร้องเพลง
ครับ สมัยก่อนเพลงประกวดตรงเพลงประมาณเพลงพวกไหนครับที่ไอใส่
เพลงพี่เป้าแหละส่วนมากหลักๆเลย
จักหน่อยยังจำเลยปะ
จำได้เยอะครับ เกิดมาจนทุกข์เหลือทนหนอพ้นตำรวจ เรื่องศักดิ์ศรีไม่มีโอ้อวด พ้นตำรวจผู้น้อยด้อยคัน
โอ้โห
ประมาณนี้เพลงนี้เพลงแรกเด้
ครับ
ที่เอาไปประกวดนะ
อ๋อ
ลูกสาวผู้การ
ลูกสาวผู้การ
แมน
ไปประกวดอยู่โดนบ่ครับจังสิมีคนเห็นแววครับ
โอ้โดนประมาณ10 กว่าปีเด้
โอ้
คือเขาเรียนนำตอนนั้นน่ะเขาเรียนม.ปลายเนาะ
ครับ
วันนี้ก็ไป ประกวดช่วงเสาร์อาทิตย์
ครับ
นะ
จังใดล่ะครับบัดได้ออกเทปครั้งแรกนี่จังใด
โอ้อยู่วง
มาอีกเป็น10 ปีพุ่นบ่
เป็น10 ปี พอเขามากรุงเทพก็ไปหาประกวดตามวิกงาน
อ๋อมา
ตามโรงหนังอีกบ่ได้ไปเลยได้
สมัยตะกี้มันยากอีหลีเด้เอ้าเขามากรุงเทพบัดที่นี่
ยากแค่นี้ กะเขามาเฮ็ดงานโรงงานก่อน
อ๋อ
วันอาทิตย์ก็ไปหาประกวดตามฟาร์มจระเข้ตามวิกหนังตามโรงหนังที่ว่ามีวงดนตรีเขาไปเล่นแล้วก็เขาไปสมัครกันนะแต่จนท้อล่ะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่ามันโดนโพดยังบ่มีช่องทางว่าผู้ใดที่ติดต่อมานะ
ครับ
สงสัยที่ต้องเอาดีทางเฮ็ดงานโรงงานแล้วล่ะแต่สุดท้ายก็หนังสือพิมพ์เขาประกาศ
อืม
ชัวร์ออดิโอสมัยก่อนเนาะ รับสมัครแนวเสียงของวงมนต์สิทธิ์คำสร้อยประกวด
อ๋อพี่มนต์สิทธิ์มาก่อนนี่เนาะมันบ่ครับ
พี่มนต์สิทธิ์มาก่อนปีหนึ่งอัดเสียงใส่เทป
ครับ ครับ
ส่งไปบริษัทใหญ่ก่อนเลยเขาจะได้คัดจากทั่วประเทศ
ครับ
เหลือ16คนสุดท้าย ติด
อ๋อ
หนึ่งใน16คน
ติดแล้วบางไงครับวันนี้
วันนี้ก็ ไปประกวดใหญ่อีกเทื่อหนึ่งอยู่ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ
ปรากฏอ๋ออู้อัน
เป็นตำนานตัวเนี่ย
มองนี่ตำนานเด้พี่น้อง
ตำนานศิลปินทั้งนั้นเลย
ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการเนี่ยลองให้แขฟังเนาะตะกี้เนาะ
ปราการ แมนคนนี่แหละ
คน
คนไปเที่ยว ไอ้ก็ได้ที่ 3คิดว่าโอ้ยสงสัยว่าได้เป็นระดับนักร้อง
ครับ ครับ
เพราะว่ามันบ่น่าสิมาฮอดเฮาแล้วล่ะ
ครับ
แต่สุดท้ายคือยังบุญมีวาสนาทรงไปบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยหลายๆหม่อง
อ่า อ่าอ่า
บ่ว่าจะเป็นล้านเสด็จพ่อล้อหาบนว่าถ้าลูกมีบุญวาสนาว่าสิได้เป็นนักร้องนะขอให้ลุดมาถึงลูกเพราะว่าลูกได้ที่3ฮอดเฮาอีหลีเอา
ครับ ครับ
ฮอดอีหลี
ฮอดคือจังไดบัดนี้ครับ
ที่หนึ่งเนี่ยเขาพิจารณาแล้วว่า เคยมีผลงานมาก่อนเนี่ยเขาก็บ่เอา เขามาฮู้ทีหลังนะแล้วคนที่2เนี่ยก็เป็นตำรวจอยู่อุดรเขาก็บ่กล้าที่สิมาลุยมาถึงโอกาสของอ้ายก็ลาออกเลยบ่ต้องคิดเลยเอาเลย
อ๋อ ครับ โอ้ ลาออกจากโรงงานเลย
แมน
มาตกถึงหนุ่มโรงงานได้ยังไงโอ้ยไม่ยังล่ะครับนั่นน่ะ
กับพ่อหนาเสือ
สวัสดีจ้า
เอ้าสวัสดียาย มังได้ต้องขายหยังขายหยัง
สวัสดีจ้าคุณเกศม
เกษม
อันนี้เอาของมาฝากฉันเนาะ
เอามาขายหรือมาฝากมาขายหรือมาฝาก
แม่นหยังแม่นหยัง
เอามาฝากขาย ฝากขายให้ยาย
แม่นหยังอะยายแม่นหยัง
อันนี้เป็นห่อหมกนี่จ้ะห่อหมกเนี่ยนี่ลูกหลา
ห่อหมกอีหยังล่ะครับนี่
ห่อหมกปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน
โอ้ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน
โอ้ยอยู่ร้านก็มีขายตัวร้านสแตนแดกตับนี่
กันนั่นละยายกัดเล่มาถ้าพี่กันจะมาฝากขายน้ำแน่สูตรของยายสิแซ่บคือทางร้านบ่อยากให้ชิมเบิ้ง
อยากถามหยังบอกคุณเกษมคมสันว่าคือมาคักแท้
โอ้ย มักคักแล้วยายมักเพลงเล่าเพลงหนึ่งนั่น
เพลงหยังอ่ะ
เพลงหยัง
เพลงเกี่ยวกับจดหมายไหมจดหมายผิดช่องใช่
นั่นละ
จดหมายผิดช่องไหม
อันนั้นของหัวหน้าไอ้
เอามาฝาก
แฟนคลับด้วยนั่นแฟนคลับแต่ปะตัก
ยายสวัสดีครับ นี
แฟนคลับนะเพลงห่ยังเพลงหยัง
แมน
หาอ่างยางเมืองลาดน้ำคุยกันไปน้ำ
ครับผมอ่ะ
บัดที่นี่พ่อประกวดในที่3เนาะไอ้ก็เริ่มอัดเพลงเลยบ่
บอเขาไปเป็นลูกวง ของพี่มดซิดคำสอยคุณน่ะไปเดินสายไปคือว่าไปสารคามเก็บกระเป๋าไปสารคามตอนนั้นสำนักงานญี่ปุ่น
อ๋อ เอ้า เป็นนักร้องอยู่ในวงก่อนบ่ครับ
เป็นลูกวงร้องสองเพลงแล้วก็เป็นคอนวอยตั้งเวทีตั้งสังกะสีแล้วก็มาขายตั๋วหน้าเวที ปึ๊บปึ๊บอ่ะพอร้องสองเพลงแล้วเขาก็ไปเฮ็ดหน้าที่เฮา
อีกโดนบ่วันนี้ครับได้ร้องเพลงแรกของ
ประมาณเกือบ2 ปีนะ
อยู่ในวงเกือบ2 ปี
แมนเกือบ2 ปี
อ่ะเพลงแรกที่โด่งดังแบบทะลุฟ้าเลยคือเพลงอะไรพี่
ก็จดหมายฉบับสุดท้ายที่ลองไปเมื่อสักครู่นี้
จดหมายฉบับสุดท้าย
ครับ
นี่แหละเป็นฉบับสุดท้าย
จำได้บ่ตอนนั้นมันเป็นเทปอยู่แม่นบ่ครับเทปอยู่แม่นบ่
แมน
ประมาณ ถึงล้านเป็นหลายล้านบ่ไอ้
ลั่นขึ้น
ล้านก๊อปปี้พี่น้องตัวคอนเสิร์ตเป็นของเจ้าของมีแบบไปงานเดียวงานอย่างก็เริ่มตามมาเนี่ยบ่ไอ้บัดนี้
แมนครับแมน
เคยไปงานหลายสุดจักเทื่อครับไอ้ มือนึงเนี่ย
มือหนึ่งหางาน
มือนึงหางาน
หมายถึงตั้งแต่เช้าเด้
จดหมายฉบับสุดท้ายให้ยังได้หลายบ่ครับไอ้ตอนนั้นได้หลายบ่จากเพลงนี้
โอ้ถือว่า
คือเปลี่ยนชีวิตเขาเลยบ่
เปลี่ยนนะถือว่าแฟนเพลงให้ความเมตตาแล้วก็เจ้านายนั่นมันนะครับต้องกราบขอบคุณนะถือว่าเป็นพ่อคนที่สองเลย
โอ้โห
ให้ชีวิตเฮาอยากเรียกว่ามานอก
ครับ ครับครับ
มาอยู่ตรงนี้ถึงจีบ่ได้เป็นนักร้องดังหลาย
จดหมายฉบับสุดท้ายอีกโดนบ่ครับเพลงที่สอง
เก็บไทยขึ้นล้าน
โอ
เก็บไทยขึ้นลานแล้วก็จะมีน้ำตาคนเดียวทัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
้ย เก็บไถขึ้นลาน
ความรู้พอเพียงแค่ชั้นป.4
กระดังอยู่ได้เพลงนี้
ครับ แล้วก็น้ำตาคนเลวเป็นชุดต่อมาชุดที่ 2พอรู้ว่าเธอนั้นเจอคนใหม่
ชุดต่อมา ว่าเธอ ไปฟังครับน้ำตาคนเลว
พอรู้ว่าเธอนั้นเจอคนใหม่
จากนู้นมาวันนี้20 กว่าปียังพี่
25 ปี
ก็ยังอยู่ชั่วอยู่บ่ครับตอนนี้หรือว่าเบิดสัญญาเฮ้ยจ้างได้ตัวนี้
20กว่าปี ตอนนี้เบิดสัญญาแล้วน้อง ครับผมว่า ก็ถือว่าที่มาอยู่นี่แหละสแต็กแดกตับเลย
ห่วย
มีสำหรับสมัครคนล้างจานบ่
โอ้ ทุกมือนี่ไอเฮ็ดอีหยังเนาะครับธุรกิจตอนนี้
ช่วงหลังมานี่เฮ็ดในนี่ร้านขนมจีน
โอ
อยู่บ่ได้แล้วเพราะว่าโควิดมันระบาดหลาย
้ ร้านขนมจีนที่อยู่ตรงหน้าเวิร์กพอยต์
แมนอยู่เรียบคลองเป็นประชากรอีกขายต่อ
ขายดีวะไอ้ตอนนั้น
พอได้อยู่
หลายน้ำบ่ น้ำยา
สองน้ำตอนนี้เฮ็ดหลักๆก่อนสองน้ำคือว่า
มือละสองน้ำ
แมนก็คือน้ำยาปลา
บ่เมื่อยบ่สองน้ำ
โอ้ก็แข็ง บ่แม่นน้ำยาปลานู่น
มือนี่สิได้ชิมฝีมือการเฮ็ดกับข้าวของพี่เกษมครับพี่น้อง
โอ้บ่ต้องห่วง
จักหน่อยหนึงแต่ว่าเขาต้องหาวัตถุดิบเองได้อาจเป็นกติกาของนี่เด้
แซ่บ
เฮ้ยอันนี้แบบว่า อันนี้อีกชุด
โอ้ ปาด
โอ้เด็กการได้พุ่นน่ะเอ็น
โอ้ยเอ็น
พี่น้องครับโอ้ย
ยำใหญ่ๆ
เอ็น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 
เขาจะขาแมงไหนเนี่ยเฮียบ่เฮียซื้อมาดำน้ำได้บ่เนี่ย <laughs> ว่าจังไดเนี่ยเออ
สวนหมองหน้าผมไหมครับ
ก็หอยก็หลายได้เนี่ย บอกน้าเฮาบ่เอาได้บ่
ได้
มันแม่นน้อยละ500ได้
บ่
เสร็จแล้วเรา ไปสาย มาแม่ จ้ายจอดไปหนีย่ายก็ขึ้นไปเอิญเล่า
ไอ้ครับ อันนี้หัวหน้าแจ้งอ้ายเด้อเจ้าต้องแจ้งขึ้น
ไปนี่
มาลูกหลานมา
มุมนี้แกนั่งนี่ ใส่ละเล่าอ่ะ ได้ยังไง โอ้ย ซอยย่ายเพิ่นแน่คุณตาเพิ่นนะจุพี่ตาเราอยู่ มันเปลี่ยนชุดละบนน่ะได้ยังละอ้ายบ่เนี่ย
บรรยากาศไปได้เลยยายกินกันพี่
ไปหับอ้ายแล้วแม่ตาอ้ายเราสิเปียกเรื่องหัว เอาจังใดบัดนี่
วายไปก็ได้
ไอ้นั่นอยู่ไสล่ะนี่ อ้าย ไม่อยู่เนาะอ้ายบ่ใส่ไม่คือบ่เห็นโอ้ยโอ้ย
เอาไม้หยัง
ไม่เดี๋ยวไม่อันนี้แม่
เอาก็อยู่หมังเก่า
ไม่ไหม
ก็อยู่น้ำข้อเสือ
โอ้ยลุกขึ้นทำไม
คือวางสัตว์
อีหลีบ่
ก็ใส่
เฮ้ย
บ่มีแหมันบ่
แม่นครับ
เดี๋ยวก็จะไปงุ้มหาน้ำกันล่ะ
วิอีหลีบ่
หาท่องเดี๋ยวไปหาท่องกับหาไม่แล้ว
บนลงนี่ได้ไอ้ทองเฮ้ยไอ้ไม่อยู่ใส่ไม่ โอ้ยเจ้าคือลงทุนไปทั่วแท้
ฮะ
ลูกพี่
บ่ทันแล้ว
ตายถ้าพี่น้องไปดูย้อนไปดูคลิปตอนประยุทธ์แป้งฝุ่นมาทองหล่นตรงนี้
มองได้เนาะมองได้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ขอ
เฉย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  เดี๋ยวมีสีบิงไหมสีบิงไหม
หายแล้ว
พี่เกษมจะมาช่วยงม ตรงนี้ไอ้นี่
ไป
นี่
ก็คือเราจะมีแต่ขีดตรงเท่านั้นเนาะ
โอ้สูก็ไปใส่ไอ้เพิ่นไปทั่วทีบเนาะตายตายตายไอ้อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดโอ้ไอ้อย่าเฮ็ดไปทั่วทีบไร
โอ้ขอบคุณหลายๆโอ้น้ำตาทีไหล
ไม่เรียบร้อยแล้วคือได้แล้วนี่ ไอ้ผมว่ามันบ่เห็นดอก โอ้ยงมท้องครับพี่น้องตะขอน่ะ2 สลึงกว่า
ไหล
มาลูกพี่โอ้ยพาอ้ายไปล้างตนล้างตัวกัน คือบ่ใส่เสื้อไอ้
บ่มีเสือเปียกไปแล้ว
มันบ่มีหม่องใส่ไม่อยู่ใส่ไม่
นี่ว่า ไม่เก่งได้เก่ง
แล้ว
เสื้อย่ายนี่ใส่แล้วมันเป็นยังไงสิว่าเป็นผู้เฒ่าบ่
ใส่ปุ๊บก็เสียงเฒ่าเลยแล้ว
แม่นบ่
เว้าไป
ไม่
แม่นบ่อ้ายเป็นไงล่ะ
มันสบายดีเลยนะ
ใส่มอง
เอาไม้ก่อนไม้ก่อนยาย โอ
หาไม้กันไป้ ผู้ใดยิบเก่งไอ้มา
ไปปลดตอนไหนปลดตอนเปลี่ยนผ้าบ่
มังหลังต้นบอกมะนาว บัง
เล่นเส้นแล้วบาดนี้มึง
แม่มัน ผู้ใดจะขามไปว่าไอ้บักขามเลยเนี่ยเพราะว่าไอ้บ่มี
ยายครับตา ไปหาไม้ ถูกแก้แค้นแล้วมึงอาหารตอนรับก็นี่แหล้วอาหารสิงโตเฮา
สุดยอดสุดยอด
อาเฮ็ดแก้วเป็นบ่
ได้ นะ ย่าง
เสือร้องไห้ครับผู้ชมครับ
ผักชีต้นหอมโรยหน่อยนึง โอ้นี่เสือย่างสดๆเลยครับ
ครับ สแต็กแดกตับ
สมชื่อร้านได้ถอดต้นบักนาวต้นแรกนี่นะเนี่ยหลังต้นแรกเนี่ย
อันนี้เนื้อสันนะครับพี่น้องครับเนื้อสันใน บริเวณที่มันแบบนุ่มที่สุดเลย
ครับพี่น้องครับนี่
โอ้ของแท้ตัวนี้
ตับนี่ต้องกินแบบนี่นะหวาน
ของแท้ของแท้ พี่น้องครับ จัดให้ นะครับ
ขอโทษนะครับพี่น้อง หอม
เจอป่ะ เอา ของหานี่สองเทปไปได้นี่พี่น้องท้องเสีย ไม่เสียอีกได้พี่น้อง โอ้ย นี่ตัวนี้ตัวนี้
อุ้ย อันนี้นมบ่คือไหน
มะพร้าว
โอ้บักพร้าวโอ้ นี่บักพร้าว สดๆเลยพี่น้องเอ้ย มัน ช่วงนี้หายากความนี้เนาะหาอย่างนี้นะต้องรู้แหล่ง ที่นี่เลยนะครับไม่ต้องไปหายากสะแตกแดกตับกินแซ่บๆอย่าไปเครียดหลายไม้ตัวเดียวแค่ไม่เสียตัวเดียว
ไม่เสียตัวเดียว
กินได้เรื่องอีก
เอากูแล้วบัดนี้ไอ้แกงแล้วเพลงใดในนี่ไอ้ที่ไอ้ประทับใจที่สุด
จริงๆเนี่ยประทับใจทุกเพลงนะเพราะว่าเขาตั้งใจให้ทุกเพลง
ครับ
ส่วนตัวคือว่าที่มักเพลง เก็บไทยคือล่าอัลบั้มชุดแรก เพราะมันเข้ากับชีวิตได้อีพอเสียก่อนที่เราจะได้ฟัง
ผู้ใดเป็นคนแต่งครับเก็บไถขึ้นลาน
อาจารย์มนตรีรักหาร สุดยอดเลยเห็นแก้วนี่สด
นี่ครับพี่น้องสักไข่สักหน่อยสักหน่อย
ๆทางภาคกลางเนี่ยเขาเอิ้นอันนี้มันบ่ นี่ครับบักพร้าวเนี่ยไอ้ไปหาซื้อเขาบ่ฮู้ว่าบักพร้าวคือหยัง ทางภาคกลางเขาเอิ้น ดากระจายบ่ เนี่ย
กัดแล้วมันแตกออก ยังย่ายครับผม
เนี่ยมันก็ต้องกินกับไวน์ฉันชั่ว
ไวน์ขาว
มันจะได้ย่อย
ย่อยโอ้ให้กินมันหอมตลบอบอวน
แก่พยาธิ
นั่งครับเพื่อสุขภาพ
ขอบคุณอ้ายหลายๆด้วยครับเด้อ
ครับ ไอ้นี่ไหนไปซะล่ะ โอ้โห วับ
เสือห้องไห้โอ้อ้ายกับเขาท้าให้กันเลย
เนี่ยน้องจัดการไปอ้ายกินอย่างเดียว
จุ
มาอีกแล้วจ้า
ยังนั่นน่ะ นี่ที่เด็ดของร้านพี่
ตำปลาแซลมอน
ครับต้องสั่งครับต้องสั่ง
นี่นะ เนี่ย signature ของร้านเลย
signature ครับเดี๋ยว อ้ายชิมให้แน่ครับนะ
อาชิมได้อาชิมได้ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะชิมนะ
ผู้ชมดูนะครับ
มันนัว
ได้ป่ะครับไอ้ ผู้ชมดูนะครับดูน้ำแตก
ดูดิ
นี่เสือร้องไห้ต้องย่างประมาณนี้ฮะคุณนะ
มีเดียมนะ
ลองเบิ่งนะครับ
เอาทางนี้
นี่ละ
หั่นแล้วๆไม่เนี่ย
มันสิบอก
พอดี
พอดีนะ คันอยากจ้างเกษมคมสันต์ตอนนี้ก็โทรไปที่ไหนครับไอ้
เฟซบุ๊กนะครับเกษมคมสันต์ภาษาไทยนะครับหรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0870914175
ฟังเราล่ำบ่ล่ำเป็นบ่ไอ้ล่ำ
นั่นบ่ได้
ล่ำบ่ได้
ผู้ใดสิล่ำ
เอาก็คือเข้าทางลูกทุ่งเลยเนาะ
ตามใจแม่เจ้าเถิดลา
นี่
ผัวเพิ่นเลี้ยงเฮามา ผัวเพิ่นพาน้อง ใหญ่
เป็นอย่างยายคือไห้เป็นอย่างคือไห้
อ้วนเข่าตายาย
เกษมคมสันนี่ มีช่วงชีวิตช่วงไหนไหมครับที่รู้สึกว่าตัวเอง เหนื่อยแล้วตัวเองรู้สึกว่าช่วงลงขาลงมีช่วงไหนพี่รู้สึกว่าตัวเอง
โอ้
ขาลง
ทุกช่วงแหละ ทุกช่วงแหละ ทุกคนมันมีเมื่อยกับมีบ่เมื่อยมันของคู่กันอยู่แล้ว
ดูจีว่าเขาที่ท่อบ่ท่อ
แม่
บ่ได้ว่ามันตกอับอีหยังบ่แม่นจังซั่น
บอกก็เมื่อธรรมดาคือชาวบ้านธรรมดาเนี่ยกับมีขึ้นมีลงเหมือนทำธุรกิจอย่างนึงเดี๋ยวมีขึ้นนี่ไม่ลง
ตอนนี้ไม้เสียตัวหนึ่งเนี่ย ซึ่งมันเสียไม่ได้ตัวหนึ่ง <laughs> เพราะว่าผมหอยไปในโตเพิ่นแต่ตอนนี้ผมนี่ถือเพิ่นอำหรือเพิ่นอำผมตอนนี้ คุณยายมึงเอาไปขายบ่
นี่ไปขายยังไงมันบ่มีแนวรับคือเก่าตัว
มือนั่นกระท้องเสียมือนี่สิมานี่เสียอีกบ่นี่
ของมันเสียได้เนาะ
มีอันนึง ถ้าใครพี่น้องได้ชิมมกย่ายให้หอมมกย่าย
นี่หอมหมกข้าวปลาแซลมอน
มกแบบบ้านๆครับไอ้
โอ้โห ผสมผสานได้ดีมาก แซ่บ
ได้ป่ะครับ
แซ่บแซ่บทุกอย่างเลยนัวไม่ต้องนัวน่ะ
ฝากไปด้วยครับพี่น้องเด้อมือนี่ถือว่าเว้านัวหัวมวลครูบาอาจารย์นะครับเพิ่นยังให้ความเป็นกันเองนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับครัวสะแตกแดกตับขอบพระคุณอ้ายมีฟังหยังฝากแฟนๆสะแตกแดกตับนะครับอ้ายครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนคลับของ คุณ Eed Ponglang นะครับแล้วก็ ทีมงานทุกท่านเลยนะครับขอบคุณที่ให้เกียรติได้มาร่วมสนุก ได้มาหาทองแต่ว่าถึงว่าได้หาทองมาบอกอะเฮ็ดไม่หายก็ดีใจนะครับก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยครับเด้อแฟนคลับทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านมีกำลังใจสู้ๆนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ตัดแล้วไปหาไหมเฮ้ยอ่ำเก่งเนาะลูกน้องน้องเนี่ย
จังวะ
แต่ละคนเนี่ย
มันบ่หนาอำน้ำไม่มันต้องใส่ทายตลอด
ว่างไว้ทึ่ง มันทึ่งไหม
อย่าไปซีเรียสน้องอย่าไปซีเรียสมันหายไปไหนเฮ็ดจังไหนล่ะ มันก็
ตะบาตอนลงบ่เห็นอยู่เสือเพิ่นเนี่ยขันจมในโทรศัพท์เทิงเอียงไม่ตัวนี้ด้วยนี่
ไปเถิดทั้งคู่ ไปสู่ประตูสวรรค์
โอ้ย ไม่ผมกลัวโทรศัพท์หมายพี่โยนเสียมมาเนี่ย โอ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย
เทปนี้คือลงทุนเท่าไหร่น้อง
โอ้ยใครอยู่
ไปให้ยังแล้วนะ
ไปหาไหม
เราจะไปหาให้ยังมันอยู่นี่ดิ
ใส่
นี่ดิ
โอ้ยโอ้ย กูอยากฆ่าคนตายดิ
ไม่
โอ้ยกูอยากฆ่าคนตายได้ป่ะที่นี่ เจ้าว่าเป็นคนดีไอ้เอา
เขาก็ได้รักได้คนดีเขาก็รักดิ อันนี้ขึ้นไห้นี่คนดีบ่
โอ้ยเจ้าดีตายตายตายโอ้ยมาอ่ำกันเฮ้ยบักนัดมึงกับกูถือต้มแล้ว มึงกับกูโดนแล้วเร็วกำตามสนองกูแล้ว
ครับเองนะ
เอาจังไดละบาดนี่ เฮ้ย ไอ้ มาหับกูก่อน
ได้ข่าวว่า
เลิกก่อนเลิกก่อน
ชอบแกล้งศิลปินรับเชิญ วันนี้เอามั่ง
มาหับกูก่อนเฮ้ย
ต้องขอบคุณยายนะยายลูกน้องเขาเลยนะ
ไม่ใช่แค่ศิลปินรับเชิญศิลปินในวงเขาแกล้ง
แกล้งลูกพี่ เหรอ
ปล่อยเขาอยู่นั่นเลิกกองนัดเลิกกองแล้ว ไอ้ของครับ
มาหับกูเอาเรือมาหับกูก่อนนี่
กลับกันเด้อ
เรือมันหัวมันไปบ่ได้มันไป
แม้นหากเธอได้อ่านจดหมาย
เดี๋ยว
จบลงแล้วทำลาย
กูข้ามไปได้นี่มึง บักนัด
บรรยากาศดีอาหารอร่อย
เอาเรือมา เดี๋ยวเอาใครเอาเรือมาให้กูเพิ่มเงินเดือนให้เอา
นั่งตั้งโต๊ะแบบโต๊ะญี่ปุ่น
นี่กูได้คนช่วยแล้วเดี๋ยวเพิ่มเงินให้
อย่าเป็นเรา
มา เฮ้ย
มีรอกคำไว้พร
เอาส่ง เอามานี่ดิ
แก ไปเถิดไปกินของเพลงนอนนุ่น
แม่งเอ้ย
ในแดง
ไอ้ก็ย่างมาโลดผู้อื่นเขายังย่างมาได้เนาะ
โอ้ยกู
ไอ้เอ๋ก็ย่างมาแล้ว ไอ้ก็ไปย่างมาโลดสบู่เฮาก็มีเต็มที่เลยเดี๋ยวแต่เด้อเพราะว่าเรือมันหัวมันก็ไปบ่ได้เนาะ
มาเร็ว
เอา
ตัวไผ่ตัวมันเลยได้ป่ะเนี่ย
ลุงแมงลวด
เฮ้ย
เอาผ่ามาบ่ส่งในตัวนี้กูมันตัวเก่งได้ส่งตัวนี้
เนี่ย
โอ้ โอ้ย เออ
เออ ค่อยๆมา
แม่งเอ้ย กูบ่คิดว่ากูจะอยู่ในภาพนี้ บ่นาเลย ตายตาย คอยที่จำเจ้าไว้เลย
อย่าจมอย่าจม
เอ้ยเจ้าของช่องอย่างลึก
มารับน้ำใจได้ดิ
บ่
เกือบ
ไปไกลๆแล้วมึงอ่ะ
บริการเนี่ยนะเจ้านายมาแล้วนะรับเจ้านายหน่อย
คอยที่จำเจ้าไว้เลย
ครับผมอยากให้จำนี่แหละครับ พี่เด่นพี่เด่น
นะ
ปิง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 
ใส่ดูนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีบ่
บ่มีบ่มี
ใส่
โอ้ย
มึงไปไหนฮะมึงบอกว่าปิงเนาะมึงจำไว้เลยอย่างยาย มึงจำไว้เลยมึงแกล้งกู